Yeah, yeah, มาเจนอย่าดูว่าแรง wow, wow, to the wow, wow, to the wow, to the wow, to the wow, wow, yeah, wow, to the wow, wow, to the wow, to the wow, to the wow, yeah. TEN CAVE ทำของเล่นในฝันทุกกล่องที่เปิดคือความทรงจำวันนั้น Figure game ทั้ง retro และของใหม่สะสมด้วยใจไม่ใช่แค่ของเล่นไง TEN CAVE โลกอีกใบ dj ยี่สิบห้า Spotlight ส่องให้ความสุขได้มีไฟ จาก Star Wars ถึง batman Iron Man ที่นี่คือแหล่งรวมความฝันของแฟนแฟนแฟน อ่ะอ่ะอ่ะเริ่มจากโต๊ะตัวเล็กในมุมห้องมีของเล่นสองชิ้นเก็บไว้ไม่ยอมมองข้าม วันนั้นยังเด็กแต่ฝันมันใหญ่อยากมีFunko wall ยาวไปถึงฟ้าเลยไง Lego Model Limited Drop ไล่ละทุกตัวมันภารกิจไม่หยุด stop เปิดกล่องแต่ละทีมันเปิดใจ เพราะทุกชิ้นมันมีเรื่องเล่าข้างใน อ่ะ TEN CAVE ทำของเล่นในฝันทุกกล่องที่เปิดคือความทรงจำวันนั้น Figure Game ทั้ง retro และของใหม่สะสมด้วยใจไม่ใช่แค่ของเล่นไง TEN CAVE โลกอีกใบ dj ยี่สิบห้า Spotlight ส่องให้ความสุขได้มีไฟ จาก Star Wars ถึง batman Iron Man ที่นี่คือแหล่งรวมความฝันของแฟนๆ กล้องถ่ายไว้ตอนเปิดกล่องใหม่ เสียงว้าวดังก้องเหมือน dj ปล่อยไฟ Marvel D C Star Wars Dragon Ball ในทำนี้มีหมดไม่ต้อง call ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามา คือพลังใจให้ทำคลิปต่อทุกครา TEN CAVE ไม่ใช่แค่ชื่อ channel แต่มันคือ passion ที่อยู่ในตัว man จากวันนั้นจนวันนี้ ทุกของเล่นมัน Toy Story บางคนอาจมองว่าแค่พลาสติก แต่สำหรับเรานี่คือคลาสสิกอ่ะ TEN CAVE ทำของเล่นในฝันทุกกล่องที่เปิดคือความทรงจำวันนั้น Figure Game ทั้ง retro และของใหม่สะสมโดยใจไม่ใช่แค่ของเล่นไง TEN CAVE เปิดไฟในความฝัน ทุกชิ้นที่วางคือเรื่องราวของวันวาน This is TEN CAVE, welcome inside, where every toy's got a soul we ride. Uh, uh. Down, down to the well, down to the well, to the well, to the well, down, down, down to the well, down to the well, to the well, to the well, down, down.